ที่สวีเดนอย่างที่บอกนะคะทุกคน ผู้คนเขาจะทิ้งขยะแยกแบบ ขยะแต่ละประเภทนะคะ เขาจะไม่ทิ้งรวมกัน คนที่มาทิ้งนะคะ ไม่ว่าอากาศตอนนั้นจะเป็นอากาศหนาว อากาศร้อน หรือว่าหิมะตกฝนตกนะคะ ไม่เกี่ยว ทุกคนจะต้องแยกประเภทค่ะ แยกประเภทของขยะต่างๆให้ถูกที่นะคะ อย่างที่ Takky บอกว่าที่สวีเดนเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากกับเรื่องกำจัดขยะนะคะ ทุกคนโดนปลูกฝังมาตั้งแต่ยังเล็กนะคะ ในโรงเรียนแล้วก็ คุณครูก็จะสอนนะคะ ว่าทิ้งขยะยังไงในบ้านยังไงนะคะ แยกถูก ให้ถูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้ง นะคะ พลาสติก โลหะอะไรต่างๆนะคะ ขวดแม้กระทั่งขวดนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ขวดไม่ว่าจะเป็นขวดสีขวด ขวดขาวขวดสีนะคะ เขาจะแยกประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะบอกไว้นะคะ ประมาณนี้ นี่ถ้าเป็นสีเขาจะบอกนี่ขวดสี อันนี้ก็ขวด ที่ขวดใสเนาะ เขาก็จะมีบอกไว้เลยนะคะ ขยะแต่ละประเภท อันนี้ก็จะเป็นกระดาษนะคะ ที่ทิ้งกระดาษ ก็ต้องแยกอันนี้ พ่อบ้านเป็นคน มาทิ้งนะคะ แม้กระทั่งขวดนมขวดอะไรนะคะ ฝาเขาจะเป็นฝาพลาสติกใช่ไหม แต่ว่า กล่องเขาจะเป็นกล่องกระดาษ แล้วเวลามาทิ้งก็จะต้อง หมุนตัวล็อกนะคะ แยก ออกนะคะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ทำหรอก แต่ แฟน Takky ทำนะคะ เป็นคนที่ทิ้งขยะ ถูกช่องมากๆ อันไหนที่เป็นพลาสติกเธอก็จะแยกออกนะคะ แม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆเขาก็ทำ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ฝาล็อกมันเป็นพลาสติก แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระดาษนะคะ ก็จะต้องแยกไป เห็นไหมคนนี้เขาแบบเป็นคนที่ละเอียดมาก แม้กระทั่งไปป่าอะไรเงี้ย เรากินกล้วยกินส้ม ถ้ามันมีพลาสติกติดอยู่นะคะ เขาก็บอกว่าให้แกะออก เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยล็อก เนี่ยนมกล่องเขาจะแกะ แยกพลาสติกมาใส่ตรงนี้ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ควรใส่ใจ ที่นี่เป็นเมืองที่สะอาดมากๆ ทุกคนทิ้งขยะถูกระเบียบนะคะ แม้กระทั่งขยะบางอย่างนะคะ พวกที่เป็นของใหญ่ๆ เขาก็จะมีที่ทิ้ง แล้วก็มีเวลาเปิดปิด ไม่มีใครมายืนคุมนะคะ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีใครมายืนคุม แต่ทุกคน ทำถูกต้องนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีใครมายืนคุมเรานะคะ ว่าเราจะถูกทิ้งถูกที่หรือเปล่า แต่ว่าจิตสำนึกของคนที่นี่แบบดีมาก นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะก็สามารถเอามาทิ้งตรงนี้ได้ เสื้อผ้าเก่าอะไรรองเท้านู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือมาหย่อนใส่ในนี้ไว้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าถุงมือถุงเท้ากางเกงเข็มขัดอะไรต่างๆ อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มของเรานะคะ ก็คือมาหย่อนตู้นี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเค วันนี้ก็พามาดูการทิ้งขยะของคนที่นี่นะคะ อย่าลืมทิ้งขยะให้ถูกที่ด้วยนะ ใครมาอยู่สวีเดนต้องใส่ใจเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ